สวัสดีครับเพื่อนๆของบ้านนาสวนไร่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการฉาบอิฐมวลเบานะครับ ว่าเราจะใช้ปูนแบบไหนนะครับ อิฐมวลเบานี้ต้องจะต้องรดน้ำทั้งสองด้านนะครับผมเพราะว่า
อย่าเผลอว่าเขาคุยกับเรานะ
เออใช่เพราะเพราะไอ้แห้งครับผม เอาเอาไม่ทันครับ ช่างตาเหลือกกันมาแล้วครับ <laughs> เมื่อวานรอสองทุ่ม <laughs> ตอนนี้ก็เตรียมนั่งร้านขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ
ขึ้นไปเชียงหวัง
แล้วก็รดน้ำสองด้านนะครับทั้งด้านในและด้านนอก ต้องรดถึงสองสามเที่ยวถึงสี่เที่ยวครับผม จนกว่าก้อนอิฐนี่จะขึ้นเงาครับ ขึ้นเงาคือเก็บความชื้นไว้ในก้อน ว่าก้อนเปียกชุ่มแล้ว ไม่งั้นเอาไม่ทันครับ
มาพลิกดูอีกที
ก็เป็นงานค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถึงงานลอยครับผม ก็จะต้องจับปุ่ม จับปุ่มทั้งหมดนะครับผม วางปุ่มวางระดับนะครับ วางปุ่มวางวางระดับ
Okay.
เสียมก็จับใช้เสียม พี วี ซี ครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่ามันคมครับ เป็นเสียมสำเร็จนะครับ เป็น พี วี ซี สำเร็จนะครับ จะแข็งแรงครับ มีความแข็งแรงและทนทานครับผม เวลาฉาบ มันจะไม่หลุดร่อนเหมือนเสียมปูนธรรมดาครับผม ไม่งั้นเวลาปาดไปแล้วจะเสีย จะเว้าหมดนะครับ ตอนนี้รอ ไม่ใช่ว่าไอ้รอช่างนะครับ รอกรรมกรครับ เพราะช่างมาก่อน <laughs> ช่างมาส่งมันเอง <laughs> นี่ครับบ้านสไตล์โมเดิร์นครับผมด้านนี้ฉาบเสร็จแล้วเมื่อวานนะครับ นี่ครับ เปียะครับผม ต้องวางปุ่มทั้งหมดครับ เป็นปุ่มระดับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฉาบหน้าด้วย อ่า ปูนของอิฐมวลเบา ฉาบอิฐมวลเบาเลยนะครับ แต่ขึ้นหน้าแรกขึ้นสองชั้นถ้าหนานะครับ ขึ้นถึงสามชั้นนะครับ ขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ ชั้นที่สามก็ใช้ปูนสำเร็จรูปนะครับ ของอิฐมวลเบานะครับ มาฉาบทับ เพื่อความละเอียดนะครับเพราะว่า อิฐมวลเบานั้นต้องใช้ปูนแบบปูนกาว นะครับ มาฉาบทับอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นก่ออิฐ โชว์นะครับโชว์เสาล็อก
นี่ต้นอะไรต้นกระสังไง
เป็น ระดับแบบ สไตล์หลบนะครับด้าน ทำในบัวนะครับขอบขอบเสียม รอบข้างแล้วก็ขอบในนะครับจะปูด้วยหินนะครับ เพิ่มความสวยงาม
ก็ไม่มีแต่แถวบ้านเนาะ
มีมี <laughs> ลูกน้องเพื่อนสมาชิกถามว่ารู้จักต้นกระสังไหมนะครับ เออบรรณาสวนไร่ก็ไม่เคยเห็นสักที
เอาลูกเขียวๆกินอร่อยเด้อ
อันนี้อันนี้ของแท้ครับห้ามเลียนแบบนะ
อืม นี่ <laughs> อันนี้ของแท้ครับผมเพิ่มพลังครับผม
ของแท้
อ่าเพิ่มพลัง
เดี๋ยวนี้มีทั้งนั้น
อืม อันนี้ใบใบกระท่อมนะครับไม่ใช่ใบยางนะครับ <laughs> เพื่อนๆเห็นจะเห็นเป็นใบยางอีก <laughs> เออ
หมักไว้อีกสักครึ่งชั่วโมง
ก็บรรณาสวนไร่ก็ไม่ค่อยแนะนำครับผม แต่ถ้าจะกินแก้ปวดลงปวดหลังอะไรนี่ แก้โรคเบาหวานแก้อะไรนี่ได้ครับผมเพราะสรรพคุณเขาแน่นอนครับ อันนี้ปูนฉาบอิฐมวลเบาครับผม
สั่งยังสั่งปูนยัง
เอาเอาไว้ทำหน้าครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะครับไม่ได้โฆษณา <laughs> ยี่ห้อนะครับผม ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ปูนฉาบอิฐมวลเบา นะครับเราจำเป็นต้องใช้นะครับ นี่ครับเสียมสำเร็จ ฝีมือช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ ช่างใหญ่ ดูหน้าช่างใหญ่ไหม
จะตายบอกเขาจะตายแล้ว
จะตายแล้ว <laughs> บอกจะตาย ไม่ตายไม่ตายครับบ้านสวยด้วยสไตล์โมเดิร์น ช่างพรครับช่างพร เป็นช่างใหญ่ประจำงานครับผม
ลูกผสม
เดี๋ยวยังเหลืออยู่หกหลังรองหน้าครับ
ฝีมือไม่ดีจะมีแต่คนจองตัวไง
เออฝีมือไม่ดีคนจองตัวเยอะ นี่ครับวิธีวิธี อ่าทำจับเสียมสำเร็จนะครับเสียมเป็นเสียม พี วี ซี ครับผม ก็ขึ้นปูนเข้มแข็งไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราดิ่งเราวางตำแหน่งสายเอ็นไว้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นเข้มแข็ง ใกล้เคียงแล้วก็ ค่อยเอาเสียมพลาสติกลงครับผม เสียม พี วี ซี ลงแล้วก็ ค่อยแต่ง เมื่อฉาบปาดสามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะครับก็ฉาบด้วยปูนกาวทับหน้าครับผมปูนฉาบลูกดิ่ง เพื่อให้หน้าปูนละเอียดขึ้นครับ และไม่แตกร้าวเดี๋ยวมาดูหน้าช่างใหญ่หน่อยครับตอนนี้ฉาบปูนหน้าดำปี้เลยครับตอนนี้
เครียดเครียด
เครียด อ่าเครียดนี่ไม่ใช่จนเครียดนะ <laughs>
เนี่ย
อ่าแล้วถ้าอยากรู้ไว้ไหมนะ <laughs> รู้โบ
ช่างใหญ่แกจะทำ
อืม หัวช่างเมียช่างในฉาบใกล้กันไม่ได้ครับเดี๋ยวกัดกันอีก <laughs> กำลังเหนื่อย เหมือนมีนั่นอ่ะที่มันถ่ายหัวมันแล้วหัวเราะ <laughs> อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
มา มาสักหน่อยสักหน่อย คุณต้องพากด้วยที่ ภาคต้องเถียง ส่งไปให้บ้านมงดูก่อนเด้อ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าโชว์ใบนั่นให้ให้ลงให้เขาดูเปล่า
อืม
ฮะ ที่โชว์ใบนั่นให้เขาดูเอาเช้า
เสร็จแล้วครับ ฉาบเมื่อเช้านี้ครับผม เสร็จแล้วครับทั้งหน้าทั้งหลัง ทับหน้าด้วย ปูนฉาบอิฐมวลเบานะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนเพื่อนๆฉาบ ด้วยปูนทรายธรรมดานี่ เนื้อคอนกรีตจะหยาบครับผม อันนี้ลง ลงทับหน้าด้วย ปูน อิฐมวลเบานะครับ <laughs> ช่างใหญ่แซว <laughs> เออ วันนี้หายตาเหลือกเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ <laughs> สองทุ่ม <laughs> วันนี้สบายเออไม่เครียดไม่เครียดเมื่อเช้าหน้าดำหน่อยเดียวนะ <laughs> สวยครับสวยงามครับ เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะตีฝ้านะครับ ด้านใต้ชายหลังคานะครับของ บ้านโมเดิร์นนะครับ ของท่านผอ.นันทวันจันกินนะครับ เดี๋ยววันนี้ฉาบด้านนอกหมดแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะไล่ในครัวนะครับครัวนอก เออด้านนอกตามทางเดินด้านนอกนี่ก็ต่อไปก็จะเทคอนกรีตครับผม รอบบ้านออกมาเมตรห้าสิบครับ นอกชายคาครับผม จากชายคาลงมาเมตรห้าสิบ เพื่อกัน ที่ดินกระโดดเออกระเด็นตอนฝนตกนะครับ ขึ้นไปชนคาน เพื่อนๆเห็น ที่ตีตาไว้ข้างๆเป็นแนวคานนะครับ อ่าตรงนี้ก็ จะใช้บัวครับผมติดบัวบัวปูนครับ บัวปูนขนาด เจ็ดเซนนะครับ เพื่อความสวยงามและทาสีนะครับ หน้าต่างก็เป็น เมตรสิบกว้างเมตรยี่สิบครับผม สองบานเลื่อน นะครับ สำหรับคลิปนี้ความคืบหน้าของบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับ บ้านนาสวนไร่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ้านนาสวนไร่ด้วยครับ ยังไงพบกันพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ